สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคือว่าปกติเวลาแคมุนอุ้มจิขึ้นมาโมจะโมจะไม่ยอมใช่ไหมคะ
ใช่เขาจะเขาจะเรียก
แต่ แต่นี่แคมุนทำไงรู้ไหมคะแคมุนอุ้มจิขึ้นมาแล้วบอกโมว่าพาจิไปหาหมอ ซึง
โม่
โมเชื่อเหรอฮะ
ได้ได้ผลค่ะโมเงียบกริบเลย
โม่ก็ไม่เห่าเลยอ่ะ เมื่อกี้ลองดูคือเขาเห่าคือถ้าเกิดว่าแม่อุ้มตัวใดตัวหนึ่งอ่ะสมมติแม่อุ้มโม่ขึ้นมาถ่ายจิอยู่จิก็จะเห่าเรียกหรือถ้าแม่อุ้มจิขึ้นมาถ่ายโม่อยู่ตัวเดียวโม่ก็จะเรียกว่าทำไมไม่พาเอาขึ้นมาแล้วเอาบางทีสลับมาทีละตัวคราวนี้ก็อุ้มจิขึ้นมาแล้วบอกว่าโม่เดี๋ยวแม่ต้องพาจิไปฉีดยาหาหมอก่อนนะโม่ก็มองแล้วโม่ก็เงียบเลยเนี่ยไม่ได้ยินเสียงโม่เลย
จริงเหรอ ไม่แล้วโมไม่รู้หรอว่าขึ้นมาข้างบนเนี่ยประตูอยู่ข้างล่าง
ไม่รู้ไงโม่อาจจะงงนิดนึง <laughs> โม่อาจจะแบบเออคือแม่ไม่เห่าก็ได้ไม่ต้องมาหลอกกันหรอกอะไรอย่างเงี้ย
ไม่คะทำไมเด็กจิ๋วถึงต้องพาโมจิมาเพราะว่าเราจะมารีวิว นาฬิกาโปโมโมจิ โปโมโมจิ
โปโมโมจิเคยรีวิวไปแล้วไง
เอา
คราวที่แล้วแต่เนี้ยโปโมเขาออกรุ่นใหม่มาอีกเป็น Pomo R2
อาทู
ใช่
อ่ะเก็บเก็บโมจิเก็บเลยค่ะ
อ่ะเรามีอะไรที่ อาร์ ทู ไหมหรือว่าจะเอาโมโมมาแทนโปโมเขาบอกว่าเขาเห็นบ้านเราอะใช้โปโมตลอดเป็นแฟนพันธุ์แท้โปโมพอเขาออกรุ่นใหม่เขาก็เลยส่งเขาบอกเดี๋ยวเขาจะส่งรุ่นใหม่มาให้เนี่ยแม่ยังไม่ได้เปิดดูเลยอ่ะอุ้ยเอ้า
แค่มูลในกาติดผนังบ้านนะครับมันกล่องใหญ่งั้นเลย
ไม่ใช่นี่ เอาตุ๊กตาไม่ได้ส่งนาฬิกาหรอส่งตุ๊กตามาให้แทน รูปแมวน้อยน่ารักอ่ะแม่เห็นในเว็บเหมือนกันมันมีหลายๆแบบ
ให้โมจิด้วยนะคะ
แล้วถ้าเอานี้ให้จิเดี๋ยวโม่เสียใจ
โมมีของเยอะแล้ว
เหรอให้ให้โมจิได้ไหมคะเอ่อขอบคุณมากโมจิขอบคุณค่าก่อน นี่
ค่ะเป็นจ้า
เรารักโมจิมากเหมือนเป็นลูกเนอะเหมือนเป็นน้องฉะนั้นเรามีอะไรเราก็แบ่งให้โมจินะคะอย่ามองว่าโมจิเป็นเพียงหมาโมจิก็มีชีวิตจิตใจโมโมด้วยใช่ไหมคะลูก
อืม ต่อไปไม่แบ่งให้เด็กจิ๋วแล้วเหรอ
ฮะแบ่งแบ่ง
ทำไมช่างมันทำอย่างนี้กับเด็กจิ๋วนะ
อ้าว
เอางอนงอน
เด็กจิ๋วความจริงอะครับมุ
ไม่รู้เขามุกหรือเปล่าเออแม่ยังไม่เคยจุ๊บโมกับจิเลยแม่พอแม่จุ๊บแต่พิมพ์
อื มอืม
อ่ะ อ่ะโอเค
อืมนี่แค่มึงแกะน้ำตาเด็กจิ๋วแกะตุ๊กตาให้โมจิ
อุ้ยกล่องสวยจังเลยกล่องน่ารักมากเลย Pomo R ทู สีฟ้าเขาถามคุณแม่ว่าอยากได้สีอะไร มีชมพูกับฟ้าพิมพ์จะเอาสีอะไรคะ
ฟ้า
แน่นอนหมอนนุ่มมากเลยอ่ะ อ่ะอันหนุนก่อนที่จะให้จิ เอาโมจิเอาไหมเอาไปนอนไม่ค่อยอยากจะให้อะไรโมจิเลยรู้ป่ะเพราะอะไรรู้ไหมคะ
หลับ
เขายังฉี่ไม่ค่อยเป็นที่เป็นทางเดี๋ยวเขาฉี่ใส่จิแม่จะให้จิต่อเมื่อจิฉี่เป็นที่เป็นทางแล้วโอเคไหมคะอุ้ยจิเข้าใจแม่ไหมเข้าใจไหมคะจิ โอนเนี้ยอยากได้ไหม
นี่นะคะมันก็จะมีโฟมอยู่ข้างในนี้เราก็
เอาเดี๋ยวสิคะจะรีวิวแล้วเหรอคะ
อ๋อ
อ๋อ แล้วนี่ดึงมาจากไหนอะลูก
ฮะ
เอามาจากไหนคะ
ไม่รู้
อ๋อ รู้ละรู้ละ น่าจะเป็นแผ่นติดหน้าจอ กันรอย กันรอย Pomo R ทู
หนูอยาก
Splash Proof กันน้ำ แต่ว่าไม่ใช่กันน้ำแบบดำลงไปในน้ำไม่ใช่
อ่ะ
ก็คือถ้าใส่แล้วล้างมือ หรือน้ำกระเด็นใส่หรือฝนตกนิดหน่อยอย่างเงี้ย ไม่เป็นไร ไม่เสีย แต่ถ้าเกิดใส่แล้วดำลงไปในน้ำว่ายน้ำนานๆ ดำไปกับของใต้น้ำเจ๊งเหมือนกันค่ะ อันนี้คุณแม่ก็เห็นพร้อมๆท่านผู้ชมเลยนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็ยังไม่ได้ดูมาก่อนเลย เอาสดๆเลยเนาะ อุ๊ย นิ่ม น้องพิมพ์จับเลย ปกติบางทีน้องพิมพ์รำคาญนาฬิกาเพราะสายมันแข็งนี่นิ่มมากเนาะ
นิ่มมาก
เป็นยางแบบนิ่มมาก แล้วใส่ง่าย เพราะอะไรรู้ไหมมันใช้ติ๊กเอา
ไหนบอกว่าใส่ง่ายไงคะ
นี่ไง นี่ง่ายก็แค่เกี่ยวติ๊กตรงนี้ไง แล้วมันก็มาแล้ว แล้วอันนี้ก็เก็บสายเข้าไปในนี้ เก็บเข้าไปในนี้
อู้ง่าย
ง่ายไหมอ่ะ แค่นี้เองก็เสร็จแล้วค่ะนี่ อ่า
แล้วเวลาเคมูลเชื่อมให้เด็กจุดโทรวันนี้เลยนะมอน
เชื่อมให้โทรวันนี้เลยเดี๋ยวเอาออกมาก่อนอะอุปกรณ์เปิดกล่องมามีกันรอยนาฬิกา แล้วก็แผ่นอันนี้เพื่อความสวยงาม อันนี้เป็นอะไรไม่รู้ สติกเกอร์ คู่มือ อันนี้อะไรอะลูก เดี๋ยวเดี๋ยวแม่แกะออกมาก่อนอันนี้อะไรอะคะอ๋ออ๋อที่ชาร์จแน่เลย
อ๋ออันนี้แผ่น
อันนี้เป็นที่ชาร์จทำไมที่ชาร์จอันเล็กกระจีริดอย่างเงี้ยคะลูก
แต่หนูว่าสีชมพูสวยกว่านะเพราะว่าสีฟ้ามันมีข้างในนี้ด้วยแต่สีชมพูมันเป็นสีชมพูเลยมันไม่มีสีข้างในเลย
อ้าว ก็แม่เลือกสีฟ้าเพราะเห็นพิมพ์มาปลื้มสีฟ้าอยู่
นี่คะสีชมพูเด็กจิ๋วก็ชอบค่ะ
อ้าวป๊ายังไงเนี่ย
เออ
อุตส่าห์เลือกสีที่เขาชอบ อ่ะ อันนี้เป็นที่ชาร์จค่ะ
อืม
อ่า แกะ โอเค ที่ชาร์จแบตก็ติดตรงนี้ค่ะ อ่าน้องพิมพ์สาธิต ให้ป๊าป๊าดู อ่า นี่มันจะดูดอยู่ตรงนี้ เอาที่ชาร์จไปตรง
แล้วก็ไปเสียบที่ปลั๊กสมมุตินี่คือปลั๊กจึ๊กเสียบแล้ว
ไปอ่า เอายู เอสบี ไปเสียบ อ่า ก็เป็นการชาร์จไฟ อ่า แล้วก็ใส่ซิมก็ใส่ข้างหลังตรงนี้ มันจะเขียนว่าซิมการ์ดเห็นไหม มีไขควงจิ๋วอยู่ตรงนี้
เด็กจิ๋วไข่คนเป็นค่ะ
เด็กจิ๋วไขควงเป็น คือมือ
ไม่เป็นเราดูลีลา
มือสั่น นาโนซิมใช่ไหม แบบเล็กสุดอะค่ะ อืม อ่ะใส่
ทางเด็กจิ๋วไม่ช่วยนะฮะ
เขาไม่ช่วยคุณแม่ละ คุณแม่ใส่ซิมก่อนนะคะ อ๋อ อย่างนี้ อย่างนี้ โอเค เมื่อกี้แม่ก็ยัดยัดลงไปตรงนี้ใหญ่เลยผิด เขาต้องเอาแปะที่ที่ฝา แล้วเอาฝาเนี่ยใส่เข้าไปในนี้อีกทีนึง อ่า
เดี๋ยวอ่านคู่มือให้ฟังนะโมจิ
อ่านี้ใส่เข้าไปแล้วนะคะ
อย่างแรกก็จะมีนาฬิกาสามสี
หืมมีแค่สองไม่ใช่หรอ
เนี่ย
เขามีรูปรูปหนึ่งสองสามไม่มีสีอะไรเลย
ใช่ป่ะ
เธอบอกมีนาฬิกาสามสี ฉันก็งง จุดเล็กๆตรงนี้คือไมโครโฟน ตรงนี้เป็นลำโพง speaker อยู่ตรงนี้ แล้วก็อันนี้เป็นปุ่ม home มั้ง กลับมาแล้วนะคะ เปลี่ยนชุดเรียบร้อย ระหว่างคุณแม่ connect นาฬิกากับมือถืออยู่ เธอก็ไปกินขนมไปทำนู่นทำนี่แอบไปรีวิวสลามมาด้วย แล้วก็เปลี่ยนชุดเรียบร้อยค่ะ อ่ะ นี่ พร้อมยังคะป๊าป๊า ก็คือว่านาฬิกาเนี่ย โปโมเป็นนาฬิกากันเด็กหาย เราจะต้องเชื่อมโยงกับมือถือของพ่อแม่ เพื่อที่ว่าเวลาลูกเอาไว้โทรกันหนึ่งสองเอาไว้ดูตำแหน่งลูกนั่นเองว่าลูกอยู่ตรงไหนนะคะ ทีนี้เนี่ยอ่ะ ก็จะอย่างนี้ป๊าจะมาดูที่จอแม่ไหมคะ นี่นะคะเราก็ต้องใช้แอปอันนี้ค่ะโปโมคิดที่เป็นรูปแอปเปิล
อ่าจิ๋วอย่าบังสิคะ
ที่เป็นรูปแอปเปิลสีแดงเนี่ยแม่โหลดมาเรียบร้อย แล้วก็แม่ก็ทำการเชื่อมโยงเรียบร้อย
อ๋อแอปมันดีขึ้นเยอะใช่ไหม
แอปหน้าตาสวยงามกว่าเวอร์ชันหนึ่งมากเวอร์ชันหนึ่งเราก็เคยใช้แล้ว
อย่าไปว่ายี่ห้อเวอร์ชันหนึ่งเสียเขาก็ดีเหมือนกันนะ
ยี่ห้อเวอร์ชันหนึ่งไม่ใช่
อะไรคะ
เขาบอกว่าอย่าไปว่ายี่ห้อเวอร์ชันหนึ่งสิเขาก็ดีเหมือนกัน แม่ก็ได้ทำการบันทึกข้อมูลของน้องพริมเนี่ย ลงไปหมดแล้วอุ้ยห้ามดูนะคะ ข้อมูลส่วนตัว อ่า ใส่ลงใส่รูปเรียบร้อย แล้วก็ใส่เบอร์โทรของญาติพี่น้องที่จะให้โทรเนี่ย คือวิธีการก็ง่ายดายมาก สมมติว่าไปที่ more ตรงนี้เมนูนะคะ เลือก แล้วก็จะให้ add add เอ่อ family mem number แม่ป้าอากงอาม่า อีป้อม อีไก่ใจโลอะไรแบบนี้ คล้ายเดิมฟังก์ชันแต่ interface เขาเรียกอะไรอ่ะ
เยอะกว่า
หน้าจอ หน้าจอจะแบบว่าสวยงามขึ้น แล้วก็ตัวนาฬิกาเนี้ย พัฒนาขึ้นก็คือโดนน้ำล้างมือเปียกน้ำได้ระดับหนึ่ง แล้วก็หน้าจอจะเป็นสี แม่กดอันนี้ Smart Locator เขาก็จะบอกว่าน้องพิมพ์อยู่ตรงไหน ดืดๆแม่ดูแล้วถูกต้อง แต่ว่าเราไม่ให้ดูเนาะเดี๋ยวมีใครตามมาหาเราที่บ้าน อ่ะเดี๋ยวแม่โทรมาอ่ะรับสายก่อนค่ะ รับสายกดสีเขียว อ่ะพูด สวัสดีค่ะเด็กจิ๋ว
สวัสดีค่ะแคมูล
เสียงชัดเจนดีไหมคะ
ดีค่ะ
มันจะมีฟังก์ชันแบบว่าถ้าถอดนาฬิกาแล้วก็เตือนมาที่มือถือหรือว่าถ้าไม่อยู่ใน safe zone ที่เรากำหนดมันก็จะเตือนมา แล้วก็จะมีแบบว่าแชทกันได้ส่ง voice voice ข้อความ voice message ได้ หน้าพิมพ์มันก็จะบอกว่าจะทำอะไรคะ จะโทรไปฝากข้อความหรือจะโทรไปแอบฟังว่าน้องพิมพ์ทำอะไรอยู่
โดยที่หนูไม่รู้ตัว
จะ ใช่ จะโทรไปหาหรือจะระบุตำแหน่งแบบ refresh location อย่างเงี้ย เมื่อกี้นี้จะบอกว่าเมื่อกี้น้องพิมพ์ถือนาฬิกาไปกระแทกพื้นตึกมันขึ้นเลยว่าน้องพิมพ์หกล้ม คือมันจะมีไอ้ฟังก์ชันที่ให้เซตด้วยว่าถ้าหกล้มอ่ะเราให้เตือน เพราะบางทีปล่อยลูกไปเล่นนอกบ้านใช่ป่ะลูกหกล้ม เราจะได้รู้ แต่อันนี้นาฬิกาตกพื้น
นอกจากเด็กจิ๋วชิวเอาแล้วไม่มีอีกตั้งสี่ช่องนะคะช่องที่หนึ่งค่ะ ช่องเด็กจิ๋วนิวทอยนะคะช่องที่สองช่องเด็กจิ๋วแอนด์ แล้วก็นะคะช่องที่สามค่ะ Little Chef ค่ะช่องที่สี่ค่ะ Small World นะคะ มีตั้งสี่ช่องนะคะคือน้ำพิมพ์ฝากเพื่อนๆ Subscribe ให้ครบทุกช่องเลยนะคะ บ๊ายบาย